รถคันนี้ทำสีมาต้องโดนชนมาแน่เลย ถามหน่อยว่าถ้าไม่ทำสีอ่ะ คุณซื้อไหม
หน่อยรถทำสีมาจำเป็นไหมต้องโดนชน
รถทำสีมาจำเป็นไหมที่ต้องเป็นรถโดนชน ไม่จำเป็นรถ 7-8 ปี ยังไงมันก็ต้องทำสีอยู่แล้ว แต่ลูกค้าบางคนบอกอู้รถคันนี้ทำสีมาต้องโดนชนมาแน่เลย ถามหน่อยว่าถ้าไม่ทำสีอ่ะ คุณซื้อไหมอ่ะนี่มาดู นี่คันนี้ เนี่ยรถ ไม่ทำสีเพิ่งซื้อเข้ามา ยังไม่ทำสีเลยเนี่ย มีร่องรอยเนี่ยสะเก็ดหินเนี่ยรอยขีดข่วนเนี่ย คุณก็บอกโอ้โห ซื้อรถมือสองไม่เก็บงานไม่ทำอะไรเลยสภาพแบบนี้จะขายยังไงเอ้าพอไม่ทำสีคุณก็บอกรถไม่พร้อมใช้ พอทำสีให้มันสวย คุณก็บอกรถโดนชนมา สรุปลูกค้าต้องการแบบไหน เพราะฉะนั้นพี่หน่อยจะบอกนะคะว่ารถจะโดนชนไม่โดนชนเนี่ยดูอะไรดูโครงสร้าง รถทำสีมาเขาทำสีภายนอก ถ้าคุณจะดูรถชน คุณดูที่โครงสร้างเลย เดี๋ยวนี้คลิปรีวิวเยอะแยะสอนวิธีดูรถชนไม่ชนดูยังไง ลูกค้ามาหาพี่หน่อยอุ้ยคันนี้โดนชนมาทั้งแถบเลยนู่นนี่นั่น สุดท้ายพอให้ช่างมาดูช่างบอกไม่มีอะไรเลยรถแค่ทำสี อย่าตกตากไปเอง ลูกค้าบางคนคือกลัวจัดเลย ลูกค้าหาบอกเลยนะ ถ้าใครอยากได้รถสวยๆรอหน่อยช้าหน่อย เราเก็บงานให้สวยพร้อมที่จะส่งมอบให้คุณ แต่ถ้าคุณบอกว่าคุณอยากได้รถที่แบบสภาพแบบนี้ได้เลยค่ะ พี่หน่อยยินดีเดี๋ยวลดเงินให้ด้วยไม่เก็บอะไรให้เลย แล้วก็ให้คุณเอาไปใช้สภาพแบบเดิมๆจากเจ้าของเอาไหมล่ะเพราะนั้นซื้อรถกับพี่หน่อยทุกคันเราเก็บงานให้หมด ฝากไว้นะลูกค้าอยากได้รถสวยๆสภาพดีๆ เก็บงานเรียบร้อย มาเจอกับพี่หน่อยพรทิพย์ออโต้คาร์รับรองว่าก่อนส่งมอบ คุณจะได้รถสวยตรงปกแน่นอนค่ะ